ไอ้หนูนี่ตัวอะไรลูก
ไก่
ไก่พ่อ ตัวอะไรลูก
นกเพนกวิน
ไม่ใช่ลูกที่ตาเห็นนะควายลูก
ไม่ใช่หลวงตา
ก็เห็นตัวใหญ่อ๋อ
หุ่นมันเหมือนไม่ใช่
มีเรื่องอะไรให้ตาช่วย โอ้มาไม่ทันไรจ้องจะเจ๊ดอะไรเนี่ย แจ๊ก อ๋อตองแยก จะให้เอาหมดรถให้ โอ้โห
ไปได้หลวงตา
ไอ้หนูนกเหม็นนะลูก มึงเหนื่อยใช่ไหมตัว กูก็ เอามาลูกรีบรถแล้วรีบไปเลย ตาก็ไม่ไหวเหมือนกันเอามาเดี๋ยวรถให้ ตายกอันสมให้ลูก
มาช่วยกัน
โอ้ย อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวฮีเดี๋ยวแจ๊กไอ้นั่นก็ฮีไอ้นี่ก็แจ๊กไม่รู้จะเรื่องอะไรเลยแจ๊กกับฮีเนี่ย นี่ดูเพื่อนเขาเป็นตัวอย่าง ขันน้ำมนต์ใบเดียวเขายังรักษาไว้ได้ ขนาดหักหลังเพื่อนมันยังทำได้เลยงั้นก็อยู่ในร่างนกไปตลอดชีวิตทำไม
เอามาโอ้หลวงตาเฮ้ย
เฮ้ย
อย่ามีเรื่องกันเลยเพคะ ผมฉันขอ
ควันเอ่ยควันเมืองมึงก่อเรื่อง สร้างเวร ท่านผู้ดู ก็รู้เห็น มึงคิดจะเป็นชายชู้ มึงจะแปลงเป็นอะไร กูจะ
หยุดเถอะเพคะ
ได้ สนิท อย่ามาสำแดงแผลงฤทธิ์ มึงหมดสิทธิ์ เคียงคู่ ขวัญชัยขอเอาชีวิต ของ ไอ้สิทธิ์
สัตว์เมา
รวมครัว
เจ้าพี่อย่ามีเรื่องกันเลยเพคะ
มองดูไอ้มา เนรมิตนี่เหมือนเป็นศิษย์ หลวงตา
เรียกมา
เฮ้ย เห็นกูนกยักษ์ เป็น มา จำกูได้ไอ้มาแสนรู้ จะขอ ทำศึกชิงนาง ให้ตายไปข้างหนึ่งเลย ว่าใครจะอยู่ เป็นคู่ชายเชิญเข้ามาเลยกูสู้ ถ้าหากความตาย วันนี้มาถึง วันนี้ไม่มึง ก็กู
เราเชียร์มาเชียร์มา
มา
มา
เอาแล้วครับ
ม้าเตะหมูเข้าแล้วครับ
เอา
เชียร์มาเว้ยเชียร์มา
ไปแล้วครับ
ตาจะขอแปลงร่างให้เจ้าเป็นเฮียไปกัดกันนกนะบัดนี้
โอ้โห นี่ครับพญาตะกั่วทองเออ
เฮ้ย เฮ้ย
ตาจะขอแปลงร่างให้เจ้าเป็นลิงไปกัดกันนกยังไม่ทันเสกเลยเป็นแล้ว ไอ้หนูอย่าทำหมาลูก
ว้าว